ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมกลายเป็นภาพวินาทีสุดซึ้งครับ พี่ๆทหารไทยที่ไปทำการรบ บริเวณแนวหน้าชายแดนไทยเขมรครับ ที่ได้กลับบ้านนะครับไปพบกับครอบครัว นี่เป็นคลิปหนึ่งที่ทำให้เราสัมผัสและก็รู้สึกได้เลยนะครับว่า เป็นคลิปที่ดูแล้วซาบซึ้งใจครับนี่ครับพี่ แก พอได้เจอกับลูกนะครับก็เข้าสวมกอดนะครับ เรียกว่าเป็นภาพที่ เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับเนี่ยลูกอีกคนก็เข้ามากอดครับ มองแล้ว ผมเองก็น้ำตาคลอนะเจอกับ ภาพแบบนี้มันทำให้เราสัมผัสได้เลยนะครับว่า ทุกวินาทีของชีวิตนั้นมีค่านะครับและว่าพี่ๆทหารเองก็ สละนะครับ ทุกอย่างนะครับเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็กลับมาหาครอบครัวนะครับ เป็นภาพที่สื่อความหมายได้ดีในช่วงปีใหม่ นำมาเปิดให้กับคุณผู้ชมที่เกาะติดสถานการณ์ ชายแดนไทยเขมรที่ณปัจจุบันต้องบอกว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับหลังจากที่ลงนามข้อตกลงหยุดยิง แต่ว่าก็ต้องอัปเดตสถานการณ์กันแบบต่อเนื่องครับโดยล่าสุดครับเขมรเนี่ย ต้องตกอยู่ในสถานการณ์อับจนแบบสุดๆไปแล้วนะครับผมว่าต้องไล่เลียงปฏิบัติการของไทยเราที่ ยังคงเดินหน้าสถาปนาพื้นที่นะครับของผืนแผ่นดินไทยที่ไทยเนี่ยยึดคืนกลับมาจากเขมรได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหนึ่งในพื้นที่สำคัญซึ่งถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือ พื้นที่บริเวณจังหวัดสระแก้วนะครับก็เป็นพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานในอำเภอโคกสูงนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ๆทหารช่างเนี่ย ต้อง เร่งดำเนินทำงานแบบ เป็นวินาทีเลยนะครับ โดยเฉพาะการดำเนินการเคลียร์พื้นที่แล้วก็รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายของคนเขมรที่ลุกล้ำเข้ามา ในอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีหลายหลังมากเนาะก็ทำงานกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ตั้งแต่ช่วงส่งท้ายปีเก่ายันเข้าปีใหม่เนี่ยพี่ทหารไทยของเราก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พร้อมๆกันนะครับนอกเหนือจากจะต้องทำลาย สิ่งปลูกสร้างที่เขมร นำมาปลูกแล้วก็ล้ำเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยแล้วเนี่ยนะครับ ทหารจากกองพันทหารช่างที่2กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์และก็กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ก็ยังช่วยกันติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์ในพื้นที่บ้านหนองจาน อย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนนะครับ และใช้เป็นจุดสนับสนุนภารกิจด้านความปลอดภัย รวมถึงการปฏิบัติงานของกำลังพลในพื้นที่ด้วยครับ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยมีเป้าหมายเลยก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมพื้นที่การเฝ้าระวังสถานการณ์ และก็การตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนเนี่ยยังไม่สามารถไว้วางใจได้โดยตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะถูกใช้เป็นจุดประจำการจุดพักกำลังและก็จุดอำนวยการภารกิจต่างๆของเจ้าหน้าที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าครั้งนี้ทหารไทยของเราเนี่ย ไม่มีคำว่าออมชอมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเขตแดน ครั้งนี้คือจัดเต็มเพราะว่ารู้สันดานเขมรเป็นดีนะครับเดี๋ยวผ่านพ้นช่วงปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวน่าจะกลับมาเยอะมากโดยเฉพาะ บริเวณบ้านหนองจานแล้วก็พื้นที่อื่นๆที่ทหารไทยของเราเนี่ยนะครับสามารถยึดคืนมาได้นะหนึ่งในพื้นที่ที่ผมเห็นคลิปคอนเทนต์บ่อยมากก็คือ พื้นที่บ้านทมดานะครับที่หน่วยทหารนาวิกโยธินเนี่ย ทำการวางลวดหนามแล้วก็ตั้งโซนชัดมีการติดป้ายประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าห้ามบุคคลภายนอกสัญจรผ่านนะครับซึ่งพื้นที่นี้ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ทำให้เขมรเองเนี่ยนะครับตกตะลึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคือป้ายนี้ก็คือมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและเขมรเลยนะ คือเป็นการห้ามอย่างชัดเจนนะครับ โดยบริบททั้งหมดของทหารไทยของเราเนี่ยก็เป็นการตอกย้ำภาพอย่างชัดเจนนะว่าไม่มีการออมชอมแน่นอนนะครับแม้ว่าข่าวกระแสออกมาก่อนหน้านี้ว่า ทางฝั่งของรัฐบาลเขมรนะครับนำโดยฮุนเซนเนี่ยต้องการที่จะมีการร้องขอให้มีการเจรจา JBC ในเดือนมกราคมในเรื่องของการแบ่งเขตแดนอะไรทำนองนี้นะครับซึ่ง ต้องบอกว่ากระแสนี้ โดนคนไทยด่ายับมากๆนะครับเพราะว่าเขมรเองเนี่ยนะครับอยู่ดีๆรบกันทั้งวันกลับมาจะขอเริ่มต้นใหม่นะครับซึ่ง ก็ต้องดูเรื่องนี้ยาวๆนะครับต้องไม่ให้เกิดขึ้นเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องของเขตแดนเมื่อยึดมาได้แล้วก็ยึดมาได้เลยนะครับตามวิถีของทหารไทยของเรานะครับที่ ทุ่มเทแรงกายนะครับ สละเลือดสละเนื้อสละชีวิตเพื่อผืนแผ่นดินไทยเนาะเหมือนคลิปต้นคลิปที่ผมเห็นนะโหพี่แกกลับบ้านแกได้เจอครอบครัวเนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งปฏิบัติการที่ถูกพูดถึงนะคลิปนี้เป็นคลิปก่อนที่จะมีการทำข้อตกลงหยุดยิง ก็เป็นคลิปที่ทหารไทยของเรานะครับได้ยิงทำลายบ่อนไก่ของทหารเขมรบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าเพื่อเป็นการทดสอบแนวรบและก็เช็คพิกัดทางยุทธศาสตร์ไปในตัวนะครับก็ต้องบอกว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญที่ทหารไทยของเราเนี่ยสามารถยึดคืนมาได้ภาพของการทำลายบ่อนไก่หรืออาคารของทหารเขมรที่ใช้เป็นฐานที่ช่องอานม้าเนี่ยด้วยลักษณะของอาคารที่ หลังคามี8เหลี่ยมทหารไทยจึงเรียกอาคารหลังนี้ว่าบ่อนไก่อาคารดังกล่าวครับตั้งอยู่ทางใต้ของเนิน677ในช่วงปะทะเนี่ยนะครับทหารเขมรเนี่ยมีการใช้เส้นทาง เดินเท้าขึ้นมาจากฐานบ่อนไก่ไปเนิน677เพราะมีหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมว่าทหารเขมรเนี่ยมีการสร้างถนนจากบ่อนได้ขึ้นไปแล้วก็มีภาพทหารเขมรถ่ายจากเนิน677บริเวณแถวบ่อนไก่หลายครั้ง ในช่วงหยุดยิงครั้งแรกเนี่ยนะครับ ฝั่งเขมรเดินทางไป เยี่ยมอานม้าทหารเขมรก็จัดฉากยิงใส่ทหารไทยแล้วก็อ้างว่าไทยเนี่ยยิงใส่เขมรในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขมรก็พาเจ้าหน้าที่ AOT ไปดูหลุมระเบิดที่อ้างว่าไทยยิงใส่ก็อยู่บริเวณบ่อนไก่ ปัจจุบันนะครับทหารไทยได้ยึดลงไปจนถึงตัวคาสิโนตรงริมหน้าผาแล้วนะครับซึ่งไทยเนี่ยก็ควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะขยายความตรงพื้นที่นี้จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า การทำงานของทหารไทยเราเนี่ยสุดยอดขนาดไหนนะครับโดย เนิน677เนี่ยนะครับก็มีภาพถ่ายที่พี่ๆทหารไทยของเรา ถ่ายภาพนะครับว่าสามารถควบคุมพื้นที่แล้วก็ยังคงตึงกำลังอย่างหนาแน่นนะครับเพื่อคุ้มครอง แผ่นดินและก็อธิปไตยไทยนะครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบนะนี่ต้องขอบคุณข้อมูลจากเพจทางรถไฟสายมรณะด้วยนะครับที่ทำให้เราเห็นภาพว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขมรเองก็เรียกว่า ตั้งใจนะคืนนี้คือตั้งใจลุกล้ำในหลายดินแดนมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งดูจากตรงนี้มันก็ชัดเจนมากๆเท่านั้นไม่พอนะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานบันได ขึ้นยอดเนิน677นะครับที่บางคนสงสัยเพราะมันก็มีภาพว่าทหารเขมรเนี่ย เคยสร้างบันไดอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งภาพหลักฐานก็ชัดว่าเขมรก็เคยทำบันได แต่มันเป็นแค่เพียงบันไดไม้นะครับ ที่ตอนนั้นมีการถ่ายรูปเอาไว้เนาะ แต่ถ้ามาดูภาพล่าสุดที่ทหารไทยของเราเนี่ย ทำการปีนขึ้นไปเนี่ยจะเห็นชัดว่ามันมีบันไดอลูมิเนียมนะครับอีก4อันนะครับมาพาดเพื่อ สร้างการสัญจรที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ฉับไวมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นภาพหลักฐานสำคัญว่าทหารไทยของเราเนี่ยมีการปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่างต่อเนื่องและก็สมศักดิ์ศรีนะครับจนได้รับชัยชนะในพื้นที่ดังกล่าวไปในทันทีและเมื่อพูดถึงนะครับบทวิเคราะห์สำคัญถึงสาเหตุที่ ทหารเขมรแพ้ยับเยินในครั้งนี้นะครับหลายคนก็แอบสงสัยนะว่าเอ๊ะเขมรเนี่ย มันเข้ามาล่วงล้ำในดินแดนไทยเนี่ยหลายสิบปีนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญ ในพื้นที่ มากๆนะครับแถมยังมีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอำนวยความสะดวกในการสัญจรในพื้นที่ที่ล่วงเลยล่วงล้ำดินแดนของประเทศไทยมาเนี่ยแต่ทำไมถึงแพ้ศึกนี้อย่างยับเยินหลายคนก็อาจจะวิเคราะห์ว่าเพราะว่าเราเนี่ยนะครับมี เครื่องบินรบนะครับขับไล่อย่าง F-16 มีกิฟเพนและก็อาวุธทางอากาศต่างๆนานาเนาะแต่ต้องบอกว่าหลากหลายพื้นที่เนี่ยบางทีบางครั้ง เครื่องบินขับไล่ก็ไม่สามารถจะแสดงแสงยานุภาพได้แบบชัดเจนเท่าไหร่ก็ต้องใช้ความสามารถของพี่ๆทหารไทยเราเนี่ยแหละนะครับในการป้องปราบแล้วก็ปราบปรามนะครับขับไล่เขมรออกจากแผ่นดินไทยเนาะ สาเหตุที่มีการวิเคราะห์กันอย่างชัดเจนนะมันมีคลิปล่าสุดนะมี การขุดเจาะนะครับ ถ้ำให้เป็นที่เก็บยุทโธปกรณ์หรือว่าเป็นที่หลบภัยเลยอะไรเงี้ย สาเหตุแรกที่มีการวิเคราะห์กันคือมองว่าครั้งนี้ทหารเขมรอาจจะประมาทนะครับแนวทางของทหารไทยก็ได้นะครับด้วยความที่อยู่ในพื้นที่มานานนะครับดังนั้นเนี่ยคิดว่า ถ้าต่อสู้กับทหารไทยเนี่ย ไม่ยากที่จะต้านทานนะครับแต่เอาเข้าจริงๆงานนี้เนี่ยทหารไทยของเราทำการบ้านมาดีมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเจาะเข้าจุดยุทธศาสตร์รวดเร็วฉับไวแล้วก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับข้อแรกมองว่าทหารเขมรประมาทนะครับคิดว่าพวกเขาเนี่ยรู้พื้นที่เยอะนะครับแล้วก็มี ความหนาแน่นในกำลังเยอะก็อาจจะยันไทยอยู่แต่จริงๆก็สุดท้ายก็ยับเลยทีเดียวนี่คือข้อแรกนะ ข้อที่2ผมมองว่าเป็นเรื่องของความไร้ระเบียบวินัยด้วยล่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเห็นได้ชัดเจนว่าทหารเขมรในชายแดนเนี่ยนะครับ ก็ถูกดูแลแบบ2มาตรฐานเนาะเห็นข่าว BHQ ที่ทางฝั่งของฮุนเซนเนี่ยสั่งเจ้าหน้าที่มาเก็บอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูสังเกตชีวิตของทหารเขมรในชายแดนมันคนเรื่องเลยนะ ความเป็นอยู่ต่างกันนะครับแล้วบางทีบางครั้งก็เห็น ทหารบางคนก็เอาครอบครัวมาอยู่ในบังเกอร์อยู่อะไรเงี้ยเราก็เห็นการตรวจพบ นะครับวัตถุอย่างเช่น ข้าวของเครื่องใช้ของผู้หญิงในค่ายอะไรเงี้ย ความไร้ระเบียบตรงเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ฝั่งของทหารเขมรนะครับแพ้ไทยแบบยับเยินนะเพราะว่าโหไทยมาปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้คือกลยุทธ์เดียวก็คือยึดคืนผืนแผ่นดินไทยกลับคืนไปให้ได้ และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องหัวใจเนี่ยแหละนะครับเขมรเนี่ยต้องบอกว่าอับจนหนทางหลายเรื่องเนาะ การที่สู้แล้วนะครับก็รู้ว่าสู้ไม่ได้แน่ๆนะครับยิ่งนานวันทหารไทยของเราก็ ยิ่งทำลายนะครับฐานต่างๆบังเกอร์ต่างๆอย่างต่อเนื่องการหนีทัพจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ทหารเขมรบริเวณชายแดนนะครับต้องเร่งหนีออกมาเพื่อเอาชีวิตรอดไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ต้องนอนเฝ้ารากมะม่วงอยู่บริเวณฐานตรงนั้นแหละซึ่งก็มีหลักฐานจำนวนมากมหาศาลที่ทางเขมรปิดข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ก็เลยกลายเป็น3ปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้เขมรเนี่ยแพ้ยับในศึกครั้งนี้นะแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักที่สุดก็คือผู้นำอย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ตที่ รบแพ้ให้กับประเทศไทยนะครับทั้งที่แบบโอ้โหโม้อ้างอวดเยอะว่าโอ้โหไทยเนี่ยไม่เคยสู้เขมรชนะเลยครั้งนี้แหละทำไมแพ้ยับเยินขนาดนี้แต่จริงๆตามประวัติศาสตร์เรารู้ดีอยู่แล้วนะครับและนี่คือ3ข้อนะ3เหตุผลสำคัญที่ทำให้ทหารเขมรเนี่ยแพ้ยับเยิน1คือประมาท2คือไร้ระเบียบวินัย3คือหนีทัพนะครับคือถ้าไม่หนีก็ตายนะครับถ้าอยู่ก็อดตายไม่หนีก็อดตายหรือก็ตายอย่างสถานเดียวก็เลยต้องแพ้ในศึกการนี้นั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็จะประมาทไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะตึงกำลังได้แบบต่อเนื่องและไม่ขยับไปไหนแต่ก็ต้องมีการสังเกตนะครับเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดเนี่ยกองทัพภาคที่2ที่ทำงานเรื่องนี้เข้มข้นเนาะ ก็ได้มีการรายงานในทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตาควายพื้นที่ช่องกลางพื้นที่สายตะกู พื้นที่คณาพื้นที่ตาเมือนทมยังมีช่องสงำช่องจอมช่องเปอร์ช่องระยี ผาหมออีแดงห้วยตามาเรียภูมะเขือโดนเอา พื้นที่ซัมแต่ พื้นที่ช่องบกแล้วก็พื้นที่ช่องอ่านม้าณปัจจุบันเนี่ยนะครับการสังเกตการของฝ่ายทหารประกาศชัดว่า ยังไม่มีการเคลื่อนไหวสำคัญของฝั่งเขมรโดยทหารไทยของเราเนี่ย นะครับก็ยังคงตึงกำลังแน่นนะครับเพื่อรักษาดินแดนและอธิปไตยเอาไว้ให้ได้อย่างต่อเนื่องจะมีก็แค่พื้นที่ซัมแต่ที่เจ้าหน้าที่กำลังเฝ้าตรวจดูรายละเอียดอัปเดตเพิ่มเติมอยู่นะครับก็จะยังคงประมาทแล้วก็วางใจเขมรไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดที่ผมนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมกันแบบต่อเนื่องแบบนี้นะครับ